โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนลบคลิปใน YouTube นะทุกคน และก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอทุกคนช่วยกันติดตาม กด Subscribe นั่นแหละ กดไลค์กดแชร์ เพื่อผมจะได้ทำคลิปแบบมีกำลังใจไง มา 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 เรามาดูกันเลยนะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะทุกคน อันดับอื่นเราก็กดมาตรงนี้ ช่องของคุณ นี่เราก็กดจัดการวิดีโอเนี่ย อย่างเช่นคลิป นี่ นี่ เดี๋ยวลบให้ดู นี่เรากดค้างไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าของใครในกรณีที่กดค้างไม่ได้ ให้เรากดนี่จุดสามจุดนี่ แล้วก็ลบไปเลย ผมก็ <coughs> แบบอยากจะเปิดรายได้ใน YouTube ไง เลยต้องแบบมานั่งลบคลิปพวกนี้ <laughs> เพราะว่าแบบมันไม่ใช่คลิปตัวเองอะเนาะ ก็แบบ ก็มีประมาณนี้แหละทุกคน ลองเอาไปใช้กันดู ถ้าไม่ยังไงสอบถามกันได้ใต้คอมเมนต์เลยทุกคน นี่ถ้าใครไม่ อะไรวะ <coughs> กดตรงจุดสามจุดนี้ ถ้าใครกดค้างไม่ได้อะนะ ในกรณีที่ใครกดค้างไม่ได้ นี่ แล้วเราก็กดลบ อันดับอื่นเนี่ย มันก็จะบอกก่อน ลบวิดีโอนี้ใช่หรือไม่ ถ้าหากท่านผู้ชมกดผิดก็กดยกเลิกแบบนี้ได้ แบบผมก็จะลบ ลบ ลบ ลบไป คลิปพวกนี้ก็จะลบหมดแหละ ก็เพราะว่าแบบ หนึ่ง กลัวติดลิขสิทธิ์ สอง ยังเปิดรายได้ไม่ได้ไง เพราะว่าไม่ใช่คลิปตัวเองอะเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละทุกคน งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ